สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋ง Ford Fiesta ปี 2012 ให้ชมนะคะ คันนี้เป็นรถ Ford Fiesta 5 ประตูค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี สีดำ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ รถปี 2012 ค่ะ เลขไมล์ 123,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ คันนี้ราคา 100,000 บาทค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ รถ 5 ประตูนะคะทุกท่านสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ทรงสวยๆ เอาไปใช้งานกันหล่อๆได้สบายค่ะ สนใจคันนี้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ทางด้านผู้ขายได้แจ้งไว้ว่าราคาขอขายตามสภาพล้างทำความสะอาดให้เท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจ ถ้าสนใจถูกใจยังไงเข้าไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ ควรเดินทางไปดูตัวจริงก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง เพราะทางเราก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ